ฮัลโหลจังหวัดตราดค่ะพี่บอยมาตราดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ จำไม่ได้นะ บาร์หมอยสงัดเลยอ่ะมาบ่อยมากนี่ ศาลเจ้าแม่กวนอิมที่จังหวัดตราดนะคะสวยมาก พี่บอยมาขอพรเผื่อทุกคนด้วยนะคะ โอ้โห มังกรข้างบนคืองาม นี่มาครั้งแรกนะไม่รู้ว่ามีตรงนี้เลยอะ สวยงามจริงๆเลยอะเธอ สะอาดสะอ้านเรียบร้อยมาก นอกจากมาไหว้ศาลเจ้าแม่กวนอิมแล้วสิ่งหนึ่งที่มาแล้วต้องทำก็คือการกินของอร่อยบริเวณนี้นะคะมากินของอร่อยเขาบอกว่าติดกับศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะมีซาลาเปาเจ้าโบราณโบราณสวัสดีค่ะ เขาขายเบเกอรี่ข้างใน ฝอยทองลาวาราคาดีสามร้อยเก้าสิบกรุงเทพขายเก้าร้อยนะ ในห้างขายหกร้อยถึงเก้าร้อยบาท พี่บอยอุดหนุนในนี่หน่อยซาลาเปา
ได้ค่ะ
ยังไงมีอะไรไส้อะไรลูกเล่ามา
ด้านนอกเลยค่ะ
แบงค์นอกอีก
นี่จะเป็นบิ๊กเปาหมูสับไข่เค็มค่ะ
อันนี้คือ the best ของที่ร้านเหรอ
ใช่
บิ๊กเปาหมูสับไข่เค็ม
รับซอสไหมคะ ซอส
อะ
ซอส
ซาลาเปาใส่ซอสด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
หุยอร่อยจริงๆด้วยอ่ะ
ยังค่ะ
ไส้ดี แป้งดี ทำไมต้องใส่ซอส
มันจะทำให้แบบกลมกล่อมอะค่ะ จะใช่จะอร่อย
กลมกล่อม
จากปกติที่ว่ากินแล้วอร่อย พอใส่ซอสเข้าไปปุ๊บก็อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยสงัดอาใส่ซื้อ อืม ไม่ใส่ซอสอร่อยละ อ่ะกินใส่แบบใส่ซอส แป้งหนูอร่อย หมูสับหอมมาก พอ พอเราใส่ ซอสเพียกลงไปอ่ะ ที่ว่ามันทำลายความ ความหอมของหมูเนาะแต่แม่บอยว่าแม่บอยกินแบบ original อร่อยสง่าเหมือนกันหูไส้แน่นอะลูกนี้เท่าไหร่วะ
สิบสามบาทจ้ะ
หมูแดง สิบสามบาทไส้แน่นอยู่นะ อืม ดี วุ้นเส้นเห็ดหอม โทรบอกร้านที่สั่งจองโต๊ะไว้ให้เลิกกินซาลาเปากับโรงแรมละ โหอันนี้น่ากินอันนี้น่ากินอันนี้เป็นแบบเจป่ะ อะไร
อุ้ย
จริง
อร่อยตะโกน
อืม อืม
อ่ะสามไส้ชอบอันไหน เส้น
วุ้นเส้นวุ้นเส้นเห็ดหอมอันดับหนึ่ง the best ห้าดาวมีห้าดาวให้เจ็ดดาว
ฮะ
หมูสับ ห้าดาวให้สี่ดาว หมูแดงห้าดาวให้สี่ดาว
เอาหวานตบท้าย
อืม เห็ดหอมดี แต่ทำไมเขาขายถูกจังเลยกรุงเทพลูกหนึ่งยี่สิบสามสิบนะ
ยี่สิบห้าบาทต้องมีอะนะเนี่ยถ้าเป็นแบบจัมโบ้อย่างเงี้ยยี่สิบห้าสามสิบ
อืม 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 กรุงเทพจะแพงอ่ะ เห็นไหมฉันบอกแล้วคนตราดอ่ะ ค่าครองชีพอ่ะถูกมากถ้าอยากกินสังขยาใบเตย
อ่าได้ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็เผือกนะเผือกอีกอันหนึ่ง อืม เฮ้ย
นี่ยังไงคะ
ดีมากเธอฝากบอกเจ้าของเขาหน่อย บอกว่าฉันชื่นชมในความสามารถในการทำซาลาเปาที่แป้งนุ่มละเอียดไส้ ไส้ไส้ตระกูลทางหวาน ไม่หวานตัดขาไส้ตระกูลทางเค็มไม่เค็มไตสั่น โดยรวมแล้วอะไรอย่างเงี้ย อะไร
อันนี้เป็นเผือกค่ะ
เพียก
ค่ะ
อร่อยจริงๆเธอที่ฉันยืนกินแบบเนี้ยมีคนเขาทำไหมมีคนตาดทำแบบฉันไหม มียืนกินอย่างเงี้ย
ยังไม่มีค่ะ
ไม่มี
ถั่วทองอร่อยถั่วทองห้าดาว ถั่วทองมันมี texture ความความเป็นถั่วอยู่อ่ะเธอกินไปมันไม่ได้บดซะจนละเอียดยิบอ่ะ
อ่า ไม่เละ
มันไม่เละกินไปจะมี texture ความเป็นถั่วทอง
พอดีกับแป้งอย่างเงี้ยเหรอ
พอดีกับแป้งอะไร หืมเผือกหอมมาก
เอ้า
อุ้ย
เธอปันใจอ่ะปันใจเหรอ
เฮ้ย แล้วก่อนนะเผือกขึ้นมาต่อจากวุ้นเส้นได้ไหมล่ะ
กี่ดาว
สี่ดาวครึ่ง
ถั่วทองถั่วทองตก
ถั่วทองถั่วทองสี่ดาว
เอาหวานไหม
ไม่หวาน อืม แป้งมาอร่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ ลองหมั่นโถกับฟักทองไหมคะ
หมดตู้ไหม
หมดตู้ไหมคะ
อุ้ยฟักทองจริงๆนะคะ นี่
อุ้ย
ฟักจริงๆเป็นชิ้นๆ อุ้ย
อืม
อันนี้เหมาะกับเจ อุ้ย
แต่ที่นี่เขาทำไส้ไม่แบบไม่เละไปนะ
ไส้ไม่เละแล้วไส้ไม่ใช่ครีมครีมมี่แบบเลี่ยนอ่ะ เธอซาลาเปาร้านนี้อร่อยมาก
เคยกินไหมคะ อร่อยไหมคะ
เคยกินเลย
อ่า
แล้วกิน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 แล้ว
กินแล้ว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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดอย่างกินหมดแล้วกลับมาโรงแรมนอนแล้ว
อยู่ไหน อยู่ในไหน
เป็นซาลาเปาที่ดีนะเธอเธอใช่ไหมถ้าร้านเนี้ย ไปขายกรุงเทพ ฉันว่าคนต่อคิวแก๊ปต้องต่อคิวยาวหนึ่ง ฉันไม่ได้พูดว่าราคาอยู่กรุงเทพค่าครองชีพมันสูงกว่านี้ต้นทุนค่าแรงสูงกว่านี้ค่าเช่าร้านรวงอาจจะเยอะกว่านี้ต้นทุนอาจจะสูงกว่านี้ขายแพงกว่านี้แต่ถ้ารสชาตินี้ไปอยู่กรุงเทพฉันว่าอร่อยใครมาตราดโปรดแวะร้านนะคะรัชนีเบเกอรี่ ซึ่งไม่ได้ขายเฉพาะเบเกอรี่เขาขาย ซาลาเปาด้วย ซึ่งซาลาเปาอร่อยมาก อร่อยตะโกน อร่อย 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 อร่อยอย่างเงี้ย อร่อยจริงๆ ผู้ชายคนนี้เขาเจอฉันเขาบอกว่าเขากดติดตามเพจฉันน่ารักมากเลยเขาเป็นคนตราดเขาเป็นหนุ่มลิสซิ่งเขาเป็นคนแบบว่ารถเหรอลิสซิ่งรถใช่ไหม
ใช่ครับ เห็นพี่บอยไปทำบ้านอยู่แถวไม้รูดใช่ป่ะ
ว้ายรู้ลึกรู้จริงดูจริงนะคะ ไม่ได้โกหกไม่ได้จ้อจี้ค่ะ
ไปก่อนพี่ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ
อืม
ไปแล้ว
รีบเลยอะรีบเมียรอแหละ คุยกับผู้ชายสนุกตอนนี้เราก็อารมณ์ประมาณว่าข้างในมันแอร์ไงข้างนอกมันร้อนไงมานะอย่าลืมนะเธอจังหวัดตราดมีของดีเยอะแยะไปหมดที่ร้านรัชนีเบเกอรี่นะคะ
กันไกล
ถ้ามาที่ตราดเนี่ยอยู่ตรงไหนเธอ
อ่าข้างโรงเจค่ะ
ข้างโรงเจศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เป็นแบบเนี่ยค่ะ เป็นสมาคมต่างๆ ก็ปักหมุดมาเนาะข้างโรงเจ พิมพ์มาเลยก็ได้ว่ารัชนีเบเกอรี่ไม่รู้มีหรือเปล่าต้องมีแหละ ตราดมาแล้วมีความสุขเพราะ slow life กินของอร่อย อร่อยจริง ๆ ไม่ได้อร่อยแบบแบบโกหกนะ พี่บอยยังยืนยันนะคะ ถ้าไม่อร่อยก็ไม่รีวิว ถ้าไม่อร่อยเราจะไม่กลืนค่ะ เพราะเราจะกลืนของที่อร่อย เพราะฉะนั้นความอ้วนของเราคุ้มค่า